ประโยคที่ใช้กันว่าเลิกแล้งเลิกจนนั้นก็หมายความว่าพยายามบริหารจัดการอย่างไรทำให้เกิดมีน้ำขึ้นมาพอมีน้ำกิจกรรมต่างๆมันก็จะสามารถดำเนินการไปได้และผลสุดท้ายเราก็เลิกจน ไปทำที่บ้านสาแพะที่ลำปางพื้นที่เคยปลูกข้าวมา แล้วปล่อยให้แล้งไปนะครับแล้วก็ไถกันอะไรต่ออะไรกันโดยไม่ได้ศึกษาคำว่าภูมิสังคมผลสุดท้ายพอทำไม่ระวังรักษา ไม่บริหารดินอย่างถูกต้องไม่บริหารน้ำอย่างถูกต้องอ่างที่มีซึ่งเป็นธนาคารน้ำของเขาก็ทำให้ตื้นเขินน้ำก็บรรจุได้น้อยลง ห้วยฮ่องไคร้นี่ต้นแบบเลยผมจำได้เลยว่ามีพระราชกระแสรับสั่งให้ตัวผมเองนั้น ไปจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่ห้วยฮ่องไคร้ เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนั้นป่าถูกทำลายอย่างสิ้นซากเลย เราก็เริ่มบูรณะฟื้นฟูกลับมาโดยใช้กระบวนการธรรมชาติโดยใช้ฝายชะลอน้ำนำเมื่อมีความชุ่มชื้นแล้วชีวิตกลับคืนมาหมดเลย ผลสุดท้ายชาวบ้านก็รวมอกรวมใจกันแก้ไขตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ คือหมายความว่าพื้นที่ทั้งหมดนั้นต้องดูแบบบูรณาการเลยเพราะปัญหาข้างล่างบางทีมันเกิดจากข้างบนประการแรกที่สุดนั้นพยายามลอกตะกอนที่ลงไปอยู่ในอ่างเนี่ยอ่างเล็กๆนั้นมีน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 10,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็เริ่มไปทำฝายตามที่เราได้แนะนำกันไว้900 กว่าถึง 1,000 ฝายสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่ภูเขาดินมันก็ไม่ทลายมาความชุ่มชื้นก็อยู่บนเขาแล้วก็ชะลอน้ำด้วยคือชะลอให้มันอยู่ในภูเขาให้นานที่สุดไม่ไหลพรวดพราดแล้วก็ออกแม่น้ำออกทะเลไปโดยไม่จะใช้ประโยชน์หลังจากที่ปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารน้ำนะครับแล้วก็ขยายคลองของตัวเองที่มีอยู่หลักการคือเก็บน้ำทุกหยดเพียงระยะเวลาไม่กี่ปีถัดมาเนี่ยชีวิตมันกลับคืนมานะครับไอ้คำที่สองนี่คือหายจนเลยฤดูแล้งจัดๆเนี่ยนะครับไม่มีน้ำเลยในพื้นที่เขามีครับ ปัจจัยของความสำเร็จนั้นอาจจะสรุป ได้เลยนะครับเหนือสิ่งใดความสามัคคีครับชาวบ้านเนี่ยต้องร่วมอกร่วมใจกันก่อนเพื่อนเขารอดแล้วเพื่อนเขารวยแล้วเราไม่อยากรวยอย่างเขาเลยครับ ถ้ารวยอย่างเขาเลิกแล้งครับกลับมาสร้างน้ำอยู่ในพื้นที่ตัวเองให้ได้ก็หวังว่าพวกเราคงจะหายจนในที่สุด
SCG Passion for Better.